ไม่ยุ่งกับเด็กเพอเจอร์อย่างฮาริส
ขวางละ
อืม
ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เงินหนึ่งหมื่นเนี่ยเราก็ได้จับสักทีนะ เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ฮาริสเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเหรอ
ร้ายกาจ
เฮ้ยเพื่อนดูทอสียังอ่ะ
ยังอ่ะ
เราไปดูมาแล้วอย่างนั้นเลย
จริงเหรอ
จริง
เราอยากดูเลยอ่ะ
ถ้าไม่นายไม่ได้ไปดูนี่แบบภาพสุดๆเลยนะมันมันมากเลย
ไปไปกับเราไหมเออ
โตขนาดนี้แล้วยังดูการ์ตูนอย่างนั้นอีกเหรอ
ทอมันไม่ใช่การ์ตูนสักหน่อย
เฮ้ยฮาริสนายใจเย็นก่อน
ดูสิ พูดแค่นี้ก็โกรธจนหน้ากลมแล้วอ่ะ
โอ้มันกลมอยู่แล้วไว้อ้วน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 ไว้ไว้
เฮ้ยพวกนายอยู่แกล้งฮาริสเถอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ตลกนะ
เฮ้ย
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 ทำอะไรอ่ะ
ฮาริสนายทำอะไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ย ฮะ
ฮาริสเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเหรอ
ใช่แล้ว
ร้ายกาจ
นี่เตรียมมาใช่ปะ
เตรียมมาแน่นอน
เส้นเนนจากไหนเนี่ยแฮมส่องดูสิ ไม่ก็ให้ใครโยนมาแน่ๆเลยดูเลยดูเลย
ให้พ่อนายโยนมาให้มั้ง
เลยอ่ะ เฮ้ย
ตกใจอะไรหรอ
ฮาริสฮาริส ฮาริส
เอ้าค้อนหายไปไหนอะ
นายเป็นไรของนายเนี่ย
ไปไปแล้วจะตกสติ
ตอนแรกก็แซวเล่นนะแต่ดูท่าจะบ้าจริงอะ
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยนี่ไงเราเรียกคอสมาได้แล้วนี่
ฮาริส ก็เห็นเธอยื่นมือมากูนึกว่าเธอหิว
ผมไม่ได้อยากกินผมไม่หิวด้วย
เอาเด็กๆเงียบๆไว้ เอานักเรียนเปิดไปหน้าห้านะ อ่ะนักเรียนวันนี้แค่นี้นะแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านนะ
เดี๋ยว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 อะไรอ่ะอุ้ยยังเล่นอีกเหรอ
โอ้มา
ไม่เอาเอามาดูก่อนเอามาดูดีไม่ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้โหมาดิ มาโอ้โห มาดิ
ต้องบินเหรอบินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย โอ้ พังแล้ว
ไปแฮม ปล่อยให้เด็กร้องไห้ไป
อย่าลืมกลับบ้านไปฟ้องพ่อนะ
บายบาย
ฮาริส ไม่ ไม่เป็นไรนะ
กระเป๋า
เดี๋ยวฮาริสก็เข้มแข็งเอง
โอเคโอเค
ไปกลับบ้านกัน
อืม
อ้าวฮาริส เป็นไรอะลูกแล้วก็ทำไมมอมแมมทำไมเสื้อผ้าสกปรกมอมแมมขนาดนี้อะฮะ
ผมโดนเพื่อนแกล้งแถมทำของที่พ่อซื้อให้ผมพังอีกอะ
อ้าว ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่ยังไงทุกคนนะมันต้องเจอวันแย่ๆอยู่แล้วมันเป็นปกติ
แล้วพ่อคิดว่าผมบ้าไหมอะครับที่เชื่อว่าเทพเจ้าสายฟ้ามีจริงอะครับ
ลูกของพ่อพ่อเชื่อว่าหนูไม่ได้บ้าแล้วก็อย่าให้ใครมาทำลายศรัทธาความเชื่อของหนูวันนี้แย่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เริ่มใหม่ได้เหมือนอะไรรู้ไหมก็เหมือนที่พี่ตูนบอกไงชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
พ่อไปฝึกร้องเพลงก่อนฝึกร้องเพลงก่อนฝึกร้องเพลงก่อนไหมคะ
แหมได้ที่เอาใหญ่เลยนะ
ครับ
แล้วก็ที่หลังนะอย่าอ่อนแอให้ใครรังแกหนูต้องสู้คนมากนะรู้ไหมเพราะว่าถ้าหนูอ่อนแอเนี่ยหนูก็จะโดนเขารังแกตลอดไปแต่แต่นะหนูต้องอย่ารังแกใครก่อนถ้าหนูไม่ผิดหนูค่อยสู้แต่หนูอย่าไปรังแกใครก่อนเด็ดขาดโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนกลับบ้านกันดีกว่าลูก
เย้ไป
ไป
แม่ผมอยากกินไก่ทอดแล้ว
ปาร์ตี้เหรออันนี้อันนี้ปาร์ตี้เหรออันแน่นี่ใคร
เฮ้ย เมื่อวานอ่ะนายปกป้องฮาริสเหรอ
ใช่ไปปกป้องทำไมคนอย่างนั้นนะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกเราแค่ไม่อยากให้ฮาริสเจ้าไง
เหรอปกป้องกันดีนักไม่ไปอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ไม่ต้องมาอยู่กับพวกเราหรอกเพราะพวกเราอ่ะไม่ยุ่งกับเด็กเพ้อเจ้ออย่างฮาริส ถ้าเราเห็นนายคุยกับฮาริสอีกนะนายไม่ต้องมาซ้อมคาราเต้กับพวกเรา
เอ้ยต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เคลียร์เลยดิไปไป
อืม
อ้าวไงล่ะก้า
อ่ะนักเรียน การบ้านที่อาจารย์สั่งไปเมื่อวานทำกันมาไหม เดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้เลิกเรียนกันได้ การบ้านก็อย่าลืมทำกันนะครับ ผมครับ อืม ขนมกู
ไม่มีผมไม่ได้เอาไป
เด็กพวกนี้ ขนมผม
เดี๋ยวพวกนายไปก่อนเลยนะ ไปเปิดโดโจ้ก่อนเลย เดี๋ยวพวกเราตามไป
ก็ได้อะ
อืม กลับบ้านคนเดียวเหรอ ไม่มีใครคบอะดี
วายวายวายไม่มีใครอยากพบพวกเพอเจอร์วายวาย
วายวายวายกลับไปฟ้องพ่อนะ
อย่าลืมกลับไปฟ้องเทพเจ้าสายฟ้าอะไรนั่นด้วยนะ กลับมาทำไมอ่ะ ลืมของเหรอ
เปล่า เราจะไม่ทนให้นายรังแกเราอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยเฮ้ยมีเด็กจะสู้ด้วยอ่ะ
กลัวจังเลยอ่ะอุ้ยกลัวเลยอ่ะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
กลัวจังเลย งั้นตรงนู้นเลยไหม ตรงนี้ไม่ค่อยสะดวกอ่ะ
มันโต๊ะเรียนอ่ะไป
เฮ้อ
ไปไปไป
เฮ้ย หลบได้ด้วย วันได้นี่ไง
ไปไป
นี่ไง แบบนี้เหรอ เฮ้ย ฟิวจับไว้ ล็อกแขนล็อกขาไว้ ล็อกไว้
เฮ้ยเราว่ามันแปลกๆนะสองคนนั้นไม่เคยให้เราไปเปิดโดโจก่อนอะ
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไปเถอะ
อืมดุนเราว่าเราไปดูฮาริสก่อนดีกว่า
เฮ้ยกลับไปเดี๋ยวก็โดนสองคนนั้นแบนอีกหรอก
อืมโดนแบนก็โดนแบนฮาริสเป็นเพื่อนเราแล้วเพื่อนก็ไม่ควรทิ้งกันอ่ะ
เฮ้ยมานี่ก่อนอย่าไปอย่าไป
เอ้ยดุนเดี๋ยวเราไปก่อนนะโอเค แล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ
นี่แน่อืออือเก่งเหรออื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 อนี่เป็นไงเป็นไงอือนี่
พ่อคิดว่าผมบ้าไหมอะครับที่เชื่อว่าเทพเจ้าสายฟ้ามีจริง
หนูจำไว้นะลูกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูต้องอย่าให้ใครมาทำลายศรัทธาความเชื่อของหนูเด็ดขาด
โตขนาดนี้แล้วยังดูการ์ตูนอย่างนั้นอีกเหรอ
ไปไปแล้วจะตกสติ
หนูต้องเข้มแข็งอย่าอ่อนแอให้ใครมารังแกได้อีก
ฮาริสเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเหรอ
ร้ายกาจ
หนูต้องสู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูต้องสู้คน สู้ สู้
อะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆฟ้าผ่ามาตรงเราอ่ะ
เฮ้ยทำไมฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยอะ เฮ้ย ฮาริส นายเป็นเป็นเป็นชาวโลกเหรอ
ใช่ที่ไหนเห็นสายฟ้าแบบนี้ก็ต้องเป็นเทพเจ้าสายฟ้าสิ
เฮ้ยนายยังไม่หยุดเพ้อเจ้ออีกเหรอ นายไปฝึกเล่นมายากลมาหรือไง
เห็นกันตาขนาดนี้แล้วยังไม่เชื่ออีก
แฮม เรามาทืบเจ้านี้กันอีกรอบดีกว่าปะ
จัดไป
ไป ว้ายปลาก็ไม่โดนกาก อะไรอะ
ใครกันแน่ที่กาก
เฮ้ย
ไก่อ่อน อ้าว เอ้าแล้วค้อนหายไปไหนอ่ะ เอ้าแล้วชุดหายไปไหนอ่ะ เอ้า
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฟิว เป็นไรไหมอ่ะ
ฮาริสฮาริสฮาริสเป็นปีศาจ
เฮ้ยอะไรนะฟิว ฟิวเพื่อน
ฮาริสฮาริสเป็นปีศาจ
ฮะ ฮะ ฮาริสทำอะไรเพื่อนอ่ะ
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
อ้าวฮาริสไปไหนอ่ะ เฮ้ย ฟิวแบ็คแฮมเป็นไรอ่ะ การแล้วนะ
อืมนี่
ไป เฮ้ยแฮมอยู่ไหนเนี่ยเล่นมาตั้งนานก็ไม่มาสักทีเนี่ย
นั่นสิเนี่ยก็มองละ
เฮ้ยนายดูอะไรเนี่ยนาฬิกาก็ไม่มี
ก็เราดูเงาเหมือนคนสมัยก่อนอ่ะ
เฮ้ย ได้ด้วยเหรออย่างเก่งเลยมาเล่นต่อเลยนะ
อยากเล่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยฮาริสเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย
ขอโทษนะฮาริส
ฮาริสนายเป็นอะไรเปล่าฮาริสฮาริสฮาริส เฮ้ย นี่กล่องอะไรอ่ะกล่องอะไรเนี่ยเฮ้ยอับดุลมันมีบัตรอะไรก็ไม่รู้อ่ะตรงนี้อ่ะโอ้โห
เฮ้ยบัตรนั้นเขียนว่าอะไรอ่ะ
เอ้า ไม่เห็นมีอะไรให้อ่านเลยอ่ะ
ไหนเอาไหนไหน นี่ไง
อ้าว
กล่องเห็นอนาคตมองเพื่อเห็นอนาคตล่วงหน้าหนึ่งวันใช้ได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ฮะ ฮะ กล่องอะไรอ่ะอะไรอะไรอนาคตอะกล่องอะไรเราได้ยินอยู่นะ
เนี่ยมันมันเขียนว่ากล่องเห็นอนาคตอ่ะ
เฮ้ย กล่องอนาคตอะไรอ่ะน่าสนใจนะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะลองดูไหม
อืมมาลองดูกัน อาจารย์
แล้วเราส่องเอง
เฮ้ยน้อง ว่าไงคืนเนี่ยเลดฟอร์ดเอาจริงแน่หงแดงปีกหักเพราะว่าจะโดนผีหลอก
นี่
สนใจไหม
สนใจพี่ผมลงหมดหน้าตักเลยพันหนึ่ง
โอเคได้คืนนี้มาคัดแรดฟอร์ด
ไม่ต่ำกว่าสามเมตร
บูโน่เฟอร์นันเดส
จ่ายอย่างสวยๆ
โอเคจัดไป
เชือดเป็ด
มีหมูมาให้กินอีกแล้ววันนี้พันหนึ่ง
โอ้ยนี่ไงแมนยูเปิดแล้วเปิดมงเฮ้ยคาซิมิโร่มงเข้า yes อะไรอ่ะยกธงล้ำหน้าลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์ฮะสองศูนย์และเฮ้ยแมนยูเล่นอะไรเนี่ยวันนี้ไม่วิ่งเลยฮะสามศูนย์อีกแล้วเหรอสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ไม่ดูแล้วเล่นฟุตบอลหรือเป่ากบพันหนึ่งของฉันค่าขนม
เฮ้ยนายโอเคไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย คืออะไร
กล่องอะไร
มันสุดยอดมากเลยอ่ะใช่เราเห็นอนาคตอ่ะ
อุ้ย
เห็นอนาคตด้วยเหรอ
อนาคตแบบไหนอ่ะ
เราแทงพนันแล้วเราเสีย
อ๋อ นี่นายเล่นการพนันด้วยเหรอ
เล่นสิ
พูดจริง
พนันบอลน่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยน่าสนใจฮะ
เฮ้ยเอาดังแล้วอ่ะอ่ะไปขึ้นเรือกันดีกว่า
ไป เฮ้ยเอามาเนี่ย ไป
ไป
เฮียตีเหรอคืนนี้ห้าร้อยใครอีกอะอ๋อเฮียทน
สวัสดีครับพี่
อ้าวไงน้องคืนนี้นะพี่มีทีเด็ดแนะนำน้องแมนยูสนใจไหมคืนนี้มาคาเลตฟอร์ดฟอร์มกำลังดีเลยนะหงส์ปีกหักแน่นอนสนใจไหมสนใจไหม
ผมเชียร์หงครับ
เฮ้ยไม่เชื่อพี่เหรอ
ผมเอาหง
อ่ะแล้วแต่น้องแล้วน้อง
ผมลงหมดหน้าตักพันหนึ่งเลย
พันหนึ่ง
ใช่
เฮ้ยว่าแต่ถ้าน้องมั่นใจอย่างเงี้ยน้องไม่อยากใส่เพิ่มเหรอ เป็นพี่เนี่ยพี่จัดเพิ่มแล้วมีอะไรวางก่อนได้
งั้นเอาโทรศัพท์ไป
โอเคหงแดงนะ
หงแดงครับ
โอเคถ้าน้องมั่นใจขนาดนี้นะพี่ก็ไม่ขัดลาภน้องหรอก
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่จัดให้
โอเค
ครับผมโชคดีครับน้อง
โชคดีครับ
มันลงทุน หนึ่งพัน กับโทรศัพท์ <laughs> เด็กพวกนี้มันหลอกง่ายจริงๆเลยมีหมูมาให้เชื่อผมทุกวันก็ดีสินะ ไหนดูผลวันนี้สิเนี่ยใครบวกใครลบบ้างเนี่ยเฮ้ย แมนยูแพ้ เจ็ดศูนย์ ตายแบบนี้เจ๊งเจ๊งเจ้ามือเจ๊ง อ้าว ไม่น้อง
มันนี่เหรอพี่
โชคดีเนี่ยเราเนี่ย เซ็งเลยพี่เจอเนี่ยเอาไปไปไปเอา
เอา เดี๋ยวพี่โทรศัพท์ผมอะ
โทรศัพท์อะไรอะ
โทรศัพท์ผม
อ๋อโอเคพี่ลืม sorry โชคดีนะเราดวงดีนะเนี่ยวันเนี้ย รอบหน้าไม่ให้พี่เอาคืนด้วยนะ
เดี๋ยวผมลงหมดปึกเลย
พี่รอ เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวแล้ววันนั้นที่น้องพวกนั้นมันพูดถึงเห็นอนาคตแทงบอลเสีย แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ไงอ่ะ เอ๊ะเออถ้าน้องเขารู้ล่วงหน้าว่าจะเสียน้องเขาต้องเปลี่ยนทีมแทงอะดิใช่ป่ะ เอ้างั้นสรุปเราโง่เองอะดิโอ้ยเซ็งเลยพลาดท่าให้เด็กจนได้
พวกนายว่าจริงปะที่แอมใช้ได้
ก็ไม่รู้อ่ะ
อืมไม่ต่างกล่องเป็นของจริงหรือเปล่าอ่ะ
อืมมันคือกล่องอะไรอ่ะกล่องเห็นอนาคตอ่ะมันเห็นอนาคตได้
เฮ้ย จริงดิ
ใช่
อ้าว
โอ้โห เอ้ย เอามาจากไหนเนี่ย ขอนายเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าเราเห็นอนาคตจากกล่องนี้ เงินหนึ่งหมื่นเนี่ยเราก็ได้จับสักทีนะ
ลองบ้างดีกว่า
เฮ้ย
แล้วว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ชิวเลย
เย้ลิเวอร์พูล
เย้
เฮ้ย เฮ้ยขี้ ขี้หมา เหยียบขี้หมา
ไม่โดนเลย
ไม่โดนโดนสิโดนสินะ
เหยียบขี้หมา
เต็มเลยเยี่ยเยี่ย
โอ้ เฮ้ยนายเห็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราเห็นอนาคตจริง
เฮ้ยโอ้โหนายเห็นแล้วอยากได้ตามเลยใช่ไหมล่ะ เราบอกแล้วว่ากล่องเนี่ยมันเจ๋งดี
เฮ้ยนายเห็นอะไรอ่ะ
เห็นอะไรอ่ะเฮ้ย
อับดุลเห็นอะไร
เห็นอะไรอ่ะเห็นอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เฮ้ยอับดุลเห็นอะไรเฮ้ย
ไม่อับดุล
อับดุล ปิ้งชิลิ
เฮ้ยอับดุลเห็นอะไรอับดุลเห็นอะไรอ่ะบอกเห็นอะไรน่ะ
ด้วยเราขอเงินได้ไหมเฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ
อับดุลไปไหน
ทำไมอ่ะ
โอ้ดุล
ไปเถอะ
ไปเถอะป่ะ
เดี๋ยวสาย
เฮ้ย
อะไร เฮ้ย
ขี้
ไปไปไป เหม็นเหม็น ดากาเหยียบขี้ดากาเหยียบขี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เงียบเงียบ
เอ้ยไม่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่ก่อนเดี๋ยวพี่มีเงินมานำเสนอสนใจไหม พี่อ่ะจะจ้างน้องอ่ะไปเอากล่องดำๆอ่ะที่เพื่อนน้องถือแล้วบอกว่าเห็นอนาคตอ่ะ
อ๋อกล่อง
นึกออกไหมนึกออกไหม
โอเค
เดี๋ยวพี่จ้างน้องพันหนึ่งไปเอามาให้พี่หน่อย แล้วเดี๋ยวมาเอาเงินกับพี่พอได้ของแล้วโอเคไปไป แล้วอย่าไปบอกใครนะ ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย รอด้วย ขอซ่องเลยดิ
เฮ้ยเราขอซ่องก่อนดิเราเจอกล่องคนแรกนะ
เอ้าแต่เราขอส่องก่อนไง
นายเจอกล่องคนแรกอะไรเรายังเห็นนายสลบอยู่เลย
เอ้าแต่อย่างน้อยเราก็เป็นสามคนแรกที่เจอกล่องปะและอีกอย่างอ่ะนายมาจากไหนไม่รู้อ่ะอยู่ๆมาแย่งกล่องแล้วไปส่องเลยอ่ะเฮ้ย
มาจากบ้านดิถามแปลก
ๆเฮ้ยอยู่ๆมาแย่งอ่ะ
เฮ้ย ไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังวิ่งตามมาเลย
โอ้ย อยู่ขี้หมาก็สวยจริงๆนะเนี่ยแต่ก็น่าจะสะอาดแล้วมั้ง
ๆเฮ้ยเอาเอาเอานี่ไป
เอาขอบคุณนะเบคแฮมโอ้เราจะได้ส่งแล้วอี โอเคพร้อมแล้วนะ
เราขอ
เอ้า
ขอส่งก่อน
โอ้โหอดอีกแล้ว
อืม อ่า อ่า กินแล้วไหมอ่ะเริ่มหิวแล้วอ่ะ
อืมอยู่เหมือนกันเลยอ่ะ
อันนี้ ของเราแซนด์วิชนะ
ของเราอ่ะเป็นชิปเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
ว้าวตาเราบ้างนะ แข็งมากเลยอ่ะ
มันเผ็ดแล้วก็คอแห้งอ่ะเฮ้ยฮลิตนายมีน้ำไหมอ่ะ
เราไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะ
โอเคโอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา ขนมไปก่อนนะอย่ากินนะฮาลีอย่ากินนะอ้ย่ากินนะ
นี่ไม่กินอยู่แล ว เย้ เอาอะไรเข้าตา เฮ้ยไม่ให้กินอันนี้
ไม่กินอันนี้ก็กินอันนี้ก็ได้
เอ้า อะไรเนี่ยไม่กินทั้งสองอย่าง
อืมอร่อย
บอกไม่ให้กินเฮ้ย โอ้โหเหลือไหนเดียว
อืม
ไม่ให้กิน ทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
แล้วนายทำอย่างนี้กับเราทำไมอ่ะ
ขอโทษนะ
อ่าขนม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  เฮ้ยนั่นเป็นขนมอะไรอ่ะ
มันคือลูกอมพิเศษนะ
เฮ้ยดาก้าขาลิทำไรอ่ะหืมน่ากินซะด้วย
อุ้ย คอแห้งอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะฮาริสเฮ้ยฝากขนมไว้นะ
โอเค โอเค
อย่ากินนะฮาริ
ไม่กินอยู่แล้วของเราก็มี
ส
อย่างนี้ต้องแย่ง
อุ๊ยเชือกรองเท้าหลุดขอพูดกันนะ
อืมอ่ะอ่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่านายจะขโมยของเรากินเราเลยเอาแบบลูกอมเปรี้ยวสุดนรกมาให้กินใช่ไหม สมน้ำหน้า
อะไรน้ำมาแล้วเป็นน้ำสดๆเฮ้ยขอบคุณนะฮาริสไม่ได้กินใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้กิน
อ่างั้นเฮ้ยเราขอหนึ่งได้ไหมอ่ะลิสอืมว้าว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะใจแย่ อืม
เลย
เปรี้ยว ว้า
เอ้ย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
นายเป็นไรเนี่ย
อู้เปรี้ยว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 
เป็นไร พี่พี่พี่อะไร
เราเพิ่งกินขนมเปรี้ยวมากเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยอับดุลกองเฮ้ยอับดุล เราขอส่องเลยดิโอ้ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ ไม่ให้
เรายังไม่ได้ส่องเลยขอแค่หนึ่งทีเอ้าเพราะเราคนส่องกันแล้วเรายังไม่ได้ส่องเลยอับดุล
ไม่ให้
ขอแค่หนึ่งทีอับดุลอับดุลขอแค่หนึ่งที
ไม่ให้ไม่ให้
แค่หนึ่งทีเรายังไม่
no no
เอ้านายก็ส่องแล้วอ่ะนายก็ส่องแล้วอ่ะเรายังไม่ได้ส่องเลย
no no no
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไป
โอ้คุณกว่าจะได้กล่องนะนี่ แล้วก็จะได้ส่องแล้วนะเนี่ย
ลูกเตะทอร์นาโด
เฮ้ย
เฮ้ย กล่องนี้
เอ้า โอ้ โล่งอกเลยอ่ะ
เออดีนะนายรับทันอ่ะคิดว่ากล่องจะแตกแล้ว
โอ้ อืม
เมื่อกี้โทษทีนะพอดีว่าเราเล่นท่าผิดอ่ะ
งั้นส่งกล่องมาให้เราหน่อยตุลา
พี่อ่ะจะจ้างน้องอ่ะไปเอากล่องดำๆอ่ะที่เพื่อนน้องถือแล้วบอกว่าเห็นอนาคตอ่ะ
อ๋อกล่อง
นึกออกไหมนึกออกไหม
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่จ้างน้องพันหนึ่งไปเอามาให้พี่หน่อย
เอ้า ทำไมไม่ส่งอ่ะ
ไม่หรอก
เอ้า
อ้าว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอามานี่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 เข้าไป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  เดี๋ยวพี่ยืนบังให้ ได้ของมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเฉยเฉย ไปแล้วไปแล้ว แจ๋วเนี่ยแหละเก่งมากน้องขอบใจมากขอบใจมาก
เงินผมอะพี่
เงินแล้ว
พันนึงอะ
อ๋อโอเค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 ขอบใจมากขอบใจมาก
เฮ้ย นี่ตุลา เอาของที่เราเจอไปขายแล้วเนี่ย
ลืมพี่ลืมพี่ลืม ไปไปไปแยกย้ายแยกย้าย
ตุลานายขโมยของที่เราเจอไปขายเหรอแล้วทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเราขอโทษ
เฮ้ยเด็กคนนี้นี่น่ารำคาญ
เฮ้ยเราต้อง
เนี่ย
เฮ้ยฮาริส
ไม่รู้เลย ได้สักที
เฮ้ยนี่กล่องของเรานี่ เฮ้ย yes เราจะได้มองอนาคตแล้ว ฮู้สามสองหนึ่ง
เอาเอา
ไม่เห็นมีอะไรเลย ขอที่ขอที่สามสองหนึ่งปุ๊บ
ลองใหม่
อุ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นายเห็นเป็นอะไรอ่ะ
มีแต่สีดำอ่ะ
เฮ้ย
มีแต่ภาพดำอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
หรือว่าอนาคตนายจะมืดมน
โอ้มันใช่ที่ไหนล่ะมันพังแล้วอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อน
โอ
ไม่ต้อง
้
ไม่เสียใจ
เศร้านะ
โอ้เราก็เป็นคนที่เจอกล่องนี้นะแต่ไม่ได้ส่องสักครั้ง
เออไม่เป็นไร กล่องเห็นอนาคตมอง มองเพื่อนเนี่ยอันนี้คืออะไรนะ
แตก
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ ผมผมพูดอะไรนะ
เฮ้ยอยากกิน
อะไร
อ้าวแล้วนายทำอย่างนี้กับอ๋อโทษครับแล้วทำไมนายทำอย่างไรโทษครับแล้วทำไมนายทำกับอย่างนี้กับเราอ่ะโทษครับเกือบแล้วแล้วนายทำอย่างนี้กับเราทำไมอ่ะเฮ้ยผมเกือบแล้ว
เกือบเกือบแล้ว
งั้นเราขอกล่องนะตุลา แล้วผมต้องแบบ
โอ้อนาคตมันมันไม่เป็นไร
เราจะตายไหมเนี่ย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ